MS-newgen Model Guide วันนี้เราขออนุญาตนำเสนอโมเดลตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมเป็นโมเดลพลาสติก kit จากค่าย Eastern Model ครับหรือ E-Model นั่นเองนะครับ เป็น ค่ายที่ผลิตโมเดลออกมาเยอะหลายๆแนวมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะโมเดลที่มีชื่อเสียงของเขาคือ1:6อุลตร้าแมนครับที่เคยผลิตออกมาทั้งตัวโมเดลแล้วก็หุ่นเหล็กนะครับในส่วนของที่เป็นอุลตร้าแมนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโมเดลในซีรีส์ Rockman ครับตัวนี้ชื่อ Megaman Zero ครับหรือ rockman zero นั่นเองนะครับ เป็นโมเดลที่เรามีการโปรโมทแล้วก็เปิดให้ pre-order กันเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับตอนนี้สินค้าได้ออกมาและเข้าถึงร้านแล้วนะครับผมฮะ นี้เรามาดูกันนะครับว่า unbox ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องแล้วเปิดมาก็ประทับใจเลยครับเพราะว่ากล่องเขาเนี่ยหนานะครับสวย งานพิมพ์ออกมาดีมากนะครับผมดูไม่เหมือนเป็นของจีนเลยนะครับเนื่องจากเป็นสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ Rockman ส่วนกล่องด้านในนะครับนี่ครับ มีขอบเป็นกล่องแข็ง ส่วนตัวพลาสติกเดี๋ยวเรามาดูกัน แอดมินแอบนับแล้วครับมีทั้งหมด18แผงนะครับ18แผงนอกจากแผงพลาสติกปกติแล้วนะครับเขายังมี เป็นชิ้นส่วนที่มันเป็น PVC นะครับมาให้ด้วยก็คือพวกหน้าแล้วก็มือนะครับหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งหน้าปกติแล้วก็หน้าเปล่า หน้าเปล่าที่สามารถที่จะให้เรามาติด decal น้ำที่เขาแถมมาได้นะครับผม ถุงที่เราเห็นอยู่นี่ครับเป็นฐานนะครับหรือเป็น action base นั่นเองนะครับมีทั้งก้านที่ใช้ทำ action ต่างๆนานาได้นะครับแล้วก็ตัว base ฐานที่ไม่ได้เป็น base ฐานแบบโง่ๆนะครับสามารถที่จะประกอบเข้าไปแล้วก็เป็นลวดลายสวยงามด้วยนะครับ ส่วนตัวพลาสติกนะครับ แอดมินคิดว่ามันดีมากครับดีเทียบเท่าบันไดเลยด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าเราเห็นลักษณะของเนื้อพลาสติกนะครับ แล้วก็ทุกสีเลยนะครับที่เขาฉีดออกมาเนี่ยมันดูดีมากนะฮะ สิ่งที่สำคัญของโมเดลส่วนใหญ่นะครับเรียกได้ว่าส่วนใหญ่เลย ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะค่ายนี้ เขาจะฉีดมาแบบ undergate ครับ จะว่าดีก็ดีจะว่าลำบากเราก็ลำบากนะครับเพราะว่าเราต้องตัดหลายทีแต่ข้อดีก็คือว่ามันจะมีการซ่อนเกรดเอาไว้ด้านล่างนะครับทำให้เราไม่เห็นรอยตัดนะครับผม นี่ครับยกตัวอย่างเช่นชิ้นนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะซ่อนไว้ด้านล่างก็ไม่เห็นรอยตัดนะครับหรือชิ้นนี้นะครับก็จะไม่เห็นรอยตัดแต่ถ้าเราตัดไม่ดีเนี่ยมันจะมีเผยอๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการเก็บงานกันนิดนึงด้วยอาร์ตไนท์หรือว่ากระดาษทรายก็ตามแต่นะครับผม กระดาษทรายก็อาจจะเป็นพวกก๊อตแฮนก็ได้หรือว่าจะเป็นอาแปะที่ร้านขายก็ได้หรือว่าจะเป็นฟองน้ำทรายประเภทนี้ก็ได้นะครับ สีพลาสติกที่ฉีดมาสวยมากครับ สีเหลืองส่วนที่เป็นผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆในตัวเขาอะครับ ก็จะเป็นสีเหลือง orange yellow นะครับ สวย แดงก็ค่อนข้างเบรกนะครับ เป็นสีค่อนข้างเบรก ก็คือมันจะกลมกลืนกับสีอื่น สีขาวก็ไม่ขาวจั๊วครับ มันจะ off-white นิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบโดยรวมของมันเนี่ยถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะฮะ part โครงในครับ แล้วก็มีนี่ครับ effect part ครับ effect part ของเขาเนี่ยมีทั้ง effect part ของตัวหอกนะครับ ฟันดาบ แล้วก็ตัวลักษณะที่เป็นวงแสงหรือกงจักรตรงนี้นะครับ รวมถึง นี่ครับ ลูกกระสุนด้วยครับ ถัดไปในกล่องมีอะไรอีก part ยังไม่หมดนะครับ นี่ครับ มือมีมาทั้งหมด 4 คู่ แต่ว่า มันมีจำนวนทั้งหมด 10 อันนะครับ มันก็จะมีมือกำมือแบมือถืออาวุธ แล้วก็มือ action ที่แบบ ผายมือนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นมือที่บอกครับ Zero นะฮะ มันจะมีตัว Z อยู่นะครับ ข้างในนี้มันจะมีเหมือนตัวเป็นใยแก้วครับนำแสง เวลาแสง LED ผ่านตรงนี้นะครับ มันจะมาเรืองที่ตรงนี้เป็นรูปตัว Z สวยมากครับ ถัดไป นี่ครับ เป็นสวิตช์ครับที่ใช้ในการเปิดปิดนะครับผมเปิดปิดตัวแสงแล้วก็มันจะมี พวกตัวที่เป็น connector ที่สามารถที่จะนำแสงไปออกได้ตามจุดต่างๆนะครับ ที่สำคัญคือมีถ่านมาด้วยไม่รู้ขนมาได้ยังไงนะครับข้ามประเทศเนี่ย ครับ ถัดไปครับ decal น้ำครับที่บอกเมื่อกี้นะครับ เป็น decal น้ำที่มันเป็นที่เป็นตานะครับตาแล้วก็พวกโลโก้ต่างๆของ Rockman รวมถึงเรื่องลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับทั้งตาหลับตาลืมแล้วก็ตาที่แบบมองไปทางซ้ายทางขวาก็มีหมดนะครับผมเราเลือกใช้ได้เลยกับหน้าเปล่าของเขานะครับวิธีการติด decal น้ำก็ดูในคลิปของ ms-newgen ได้นะครับทาง YouTube ms-newgen Channel นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น marking seal ครับเป็น marking seal จุดเล็กจุดน้อยนะครับซึ่งเป็นสีดำสีเหลืองสีเทาสีเงินอะไรพวกนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วสีพวกนี้เราทาเอาก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกทาก็ พ่น enamel แล้วเช็ด หรือว่าจะเป็นติดด้วยตัวนี้ไปก็ได้นะครับมันนิดเดียวมันอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ ทีนี้มาดูใบต่อกันบ้างนะครับ ใบต่อมาเป็นเล่มสวยงามทีเดียวนะครับทั้งหน้าหลังนะฮะ นี่เปิดมาหน้าแรกประทับใจแล้วนี่เห็นไหมครับ ประกอบออกมาแล้วเป็นโครงในแบบนี้ครับผม ฮะเป็นโครงในแบบนี้แล้วก็มันจะเป็นเกราะประกอบเข้าไปนะครับ ส่วนนี้ก็แสดงฟีเจอร์ให้เห็นว่า นี่ครับหอกมีแสงออกมาด้วยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแสดงให้เห็นว่าหน้าเปล่าสามารถที่จะเอามาติด decal ตาได้หลากหลายมากนะครับ หน้าถัดไปจะเป็น Part List ครับ ซึ่งเขาจะโชว์แผง runner ทั้งหมดนะครับ ที่มีทั้งหมด 18 แผงนะฮะ มีมือกี่คู่ อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็มีหน้าเปล่าแถมมากี่หน้าอะไรบ้างครับนะ ส่วนใบต่อก็ง่ายครับ ภาษาอังกฤษเยอะกว่าของบันไดอีกนะ <laughs> ครับผม ก็ไล่ไปทีละส่วนเลยนะครับ ไล่ไปทีละส่วนเลย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ <coughs> การประกอบตัวเอฟเฟกต์ชุดอาวุธ แล้วก็ Display Base นะครับ เห็นไหมครับ Display Base พอประกอบกันแล้วมันสวยมากทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ Display Base ธรรมดาธรรมดานะฮะ บอกวิธีเล่นด้วยว่าติดยังไงนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย 3-4 หน้าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่เขาโชว์ของแล้วครับ ว่าไอ้ตัวนี้มัน action อะไรยังไงได้บ้าง แล้วก็ concept มาจากไหนนี่นะครับ เป็นภาพจากเกมนะครับ สมัยก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจอาจจะเป็น Super Famicom นะครับ ภาคนี้นะฮะ ดูภาพมันเหมือนเป็นประมาณสัก 16 บิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามมาก คลาสสิกนะฮะ นี่ครับ ใบต่อจะมีอยู่เท่านี้นะครับ <coughs> ส่วนถัดไป ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นใบ warranty แล้วก็ตัวสั่งซื้อ part นะครับผม ซึ่งสามารถสั่งซื้อ part ได้ถ้า part เรามีปัญหานะครับ นี่ครับ สุดท้าย เป็นการ์ดที่เขาแถมมาพิเศษเฉพาะ Limited Edition เท่านั้นครับ ข้างในลักษณะเป็นยังไง ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นการ์ดแข็งเลยนะครับ เป็นกระดาษนั่นแหละ แต่ว่าด้านหน้าเป็นอย่างนี้ครับ สวยงามมาก สลับได้ เป็นมุมมองที่เวลาสลับแล้วเราจะเห็น Rockman X กับ rockman zero นะครับ หรือ Megaman X กับ Megaman Zero นั่นเองนะครับ ก็โดยรวมแล้วโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลที่ดีนะครับ แล้วก็ควรค่ากับการซื้อแล้วก็เก็บสะสมมากนะครับผม แล้วก็เป็นโมเดลที่สวย การขยับก็ดีนะครับ แล้วก็ประกอบมาแล้วก็แน่นนะครับ ก็หวังว่ารีวิวนี้คงมีประโยชน์กับลูกค้าที่สนใจโมเดลตัวนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณมากครับ